ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะกราบสวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม
Okay.
Douluodaluสัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผมในเซิร์ฟไต้หวันไปเป็นที่เรียบร้อยกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเดือนหน้านะครับผมตัวละครเซอร์หลงนะครับผมก็จะเข้าเซิร์ฟไทยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไวเหมือนโกหกจริงๆนะทุกคนนะซึ่งเราก็เลยจะพาทุกคนนะครับผมมาดูเรื่องวงแหวนนะครับแล้วก็จะมาดูแนวทางในการปั้นตัวละครตัวนี้นะครับว่าเขาอยู่ในทีมอะไรกันบ้างละกันเนาะและตัวละครตัวนี้นะครับผมมันจะเก่งแค่ไหนละกันนะครับผมโอเคถ้าพูดถึงตัวละครเซอร์หลงนะครับผมความจำเป็นในการที่มีตัวละครตัวนี้จำเป็นหรือเปล่าสำหรับผมนะทุกคนนะมันก็จำเป็นนะครับผมมันก็ควรมีอย่างยิ่งละกันนะครับผมแต่มันจะมาพร้อมๆกับตัวละครถังเฉินนะครับผมก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้มาปั๊บถังเฉินก็จะมาต่อนะฮะทำให้บางคนอาจจะไม่อยากสุ่มมันใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าความจริงนะครับถ้าตัดผลประโยชน์ถังเฉินออกไปเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรมีอย่างยิ่งเลยละกันนะครับเพราะว่ามันเก่งทั้ง PVE นะครับผมแล้วก็ PVP นะครับผมเพราะว่าใน PVE นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมสำหรับเซอร์หลงเนาะก็จะนิยมในการที่เอาไว้ตีกระดูกก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะเอาไปเล่นในแบบว่าตีประลองกิลก็ได้นะครับผมรวมถึง PVP นะครับก็สามารถเอาไปโจมตีกับคนอื่นได้นะครับผมแล้วก็เอาไปลองเล่นประยุกต์ใช้กับทีมต่างๆได้เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีเนาะตัวละครตัวนี้เลยประยุกต์ใช้ได้บ่อยมากๆนะครับซึ่งพรสวรรค์ของเขานะครับผมบางคนก็จะใส่เป็นโจมตีบางคนก็จะใส่เป็น crit dam นะครับผมก็แล้วแต่คนละกันนะทุกคนนะ และเรื่องวงแหวนนะครับผมก็จะใส่เป็นด้วงด้วงนกนกนั่นเองนะครับผมสำหรับวงแหวนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทุกคนดูหลายๆหลายอันดับเลยละกันนะผมว่าเขาใส่อะไรกันบ้างละกันนะทุกคนนะจะได้แบบว่ามีตัวเลือกแล้วก็ choice เลือกได้หลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะต่อไปนะครับผมใส่เป็นนกด้วงนกนกนั่นเองนะครับผมและต่อไปนะครับผมใส่อะไรดูซิต่อไปใส่เป็นด้วงด้วงด้วงนกนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะทุกคนนะแล้วแต่เราเลยนะกันนะทุกคนเนาะแล้วก็แล้วแต่ทีมที่เราเล่นนะครับผมไม่งั้นนะครับผมถ้าเราประยุกต์ใช้ผิดนะครับผมอาจจะไม่ไป ตัวละครมันอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้นะทุกคนนะโอเคไหมเสื้อแหวนก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับเสื้อหลงละกันนะครับซึ่งตัวละครมันนะครับผมก็มีคนใช้งานเยอะพอสมควรนะครับผมยังมีคนเล่นเยอะพอสมควรนะครับไม่ได้น้อยเลยนะทุกคนนะโอเคเราจะพาทุกคนนะครับผมมาดูซิในจัดอันดับนะผมว่าตัวมันจะเก่งแค่ไหนละกันนะครับผม ไป มาดูซิว่าการเล่น gameplay ของเขานะผมจะมันแค่ไหนละกันนะทุกคนนะโอเคเริ่มเกมไปที่เรียบร้อยผมซึ่งทีมของเขานะผมก็จะประกอบไปด้วยตัวละครเซอร์หลงนะครับผมมานาสูนนะครับผมไปเฉินเซียงปีปีตงนะครับถังคอนนะครับรวมถึงตัวละครออสการ์นี่นะครับผมไป เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยผม skill ไปก่อนโจมตีธรรมดานะครับการเริ่มเกมมาของเขาเนี่ยเขาจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามผมติดสัญลักษณ์นะครับผมเป็นรูปดวงตาได้เองนะครับผมซึ่งดวงตาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันจะทำให้ skill ได้ถี่ๆเลยครับผมและโคตรแรงด้วยซ้ำนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองดูเลยนะครับผมว่า skill ถี่ๆที่ผมพูดนะครับเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม ถึง turn เป็นที่เรียบร้อยผม skill ไปเลยครับผมจิ้มจิ้มจิ้มเห็นไหมครับผมมันจะเป็นการ skill ปล่อยไปรัวๆนะครับผมเห็นไหมแล้วก็ไปโจมตีหนึ่งทีนะครับผมเย็ดเคแล้วก็ไปโจมตีหนึ่งทีนะครับผมโอ้โห double แล้วก็ skill ไปอีกรอบนึงเป็นการชาร์จพลังนะครับผม ให้ได้พลังโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมโอเคแล้วก็ปิดฉากด้วยถังคอนหรือเปล่าโอเคโอเคแล้วก็ปิดฉากด้วยถังคอนนะครับผมซึ่งตัวละครเซอร์หลงเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคนมันทำให้การ boost damage ของเขามันรุ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันการแบบทิ่มไปรัวๆแล้วกันนะทุกคนนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมทำ damage ไปอยู่ที่ 22 ล้านนะทุกคนนะเย็ดเคก็ได้อยู่นะครับผมไม่ได้แย่นะฮะโอเคลองดูสักรอบแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับซึ่งการเจาะจงวงแหวนเนี่ยผมอาจจะยังไม่เจาะลึกขนาดนั้นนะทุกคนนะแค่พาทุกคนมาดูแบบคร่าวๆกันก่อนละกันนะทุกคนนะโอเคไหมไม่อยากจะเจาะลึกอะไรมากมายละกันนะผมเดี๋ยวผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันเป็นอยู่เซิร์ฟนอกด้วยเองนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจาะผิดไปเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเอานะครับผมไปเริ่มเกมไปเลยครับผมโอเคเริ่มเกมไปได้เรียบร้อยนะครับผมกดเริ่มไปเลยจ้า โอเคครับผมก็ทีมของเรานะผมมีออสการ์นะครับผมนิวเกานะครับแล้วก็ถังซานคอนนะครับผมเซอร์หลงนะครับผมไปเฉินเซียงนะครับแล้วก็นิ่งหลงหลงนั่นเองนะครับผมเจอกับทีมเป้าหมายนะครับผมเห็นไหมครับผมเป้าหมายก็จะมีตาสาลักษณ์3ดวงนะผมที่เริ่มเกมออกมาแล้วก็แจกไปเองนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการรอนะครับผมรอ turn ให้กับตัวละครเซอร์หลงนะครับผมเพื่อทำการโจมตีนั่นเองนะครับไม่รู้จะได้โจมตีหรือเปล่านะครับผมกลัวถังค้อนจะเก็บงานจริงๆป้าบโอเคไม่เป็นไรโอเคยังแรงอยู่ยังได้อยู่ครับผมนิวเกาโจมตีไปโอเคทำการ buff ไปก่อนครับผมแล้วก็ทำการเซอร์หลงครับผมในการปล่อยไปเลยตามโอเค ไม่แรงเลยว่ะตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอเคแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยผมนะทำการชาร์จพลังแล้วก็ปล่อยไป 86,000 ครับผมแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจากที่ผมสังเกตนะครับผมก็เป็นทำการปล่อย skill รัวๆนะครับแล้วก็พอปล่อยเสร็จปั๊บก็จะโจมตีธรรมดาไป2รอบนั่นเองนะครับผมโอเคไหมทำ damage ไปอยู่ที่11ล้านนะทุกคนนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมไม่ได้แย่เลยมาครับผมเริ่มเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ทำการรอไปนะผมรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจหรือเปล่าช็อตนี้ก็คิดว่าจะไปไวนิดนึงนะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมแค่มาดู gameplay ทุกคนดูคร่าวๆกันก่อนละกันนะทุกคนนะโอเคไหมแล้วก็ดูเรื่องวงแหวนเฉยๆนะครับผมว่าแนวทางการเล่นของตัวละครตัวนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมายนะการเล่นของมันนะเห็นปะเริ่มเกมมาก็ปล่อย skill เห็นปะแล้วก็โจมตีไปแค่นั้นแหละซึ่งตอนแรกๆเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเงื่อนไขของมันอ่ะมันก็จะโจมตีแค่รอบเดียวเว้ยแต่ถ้าถึงเงื่อนไขเมื่อไหร่นะผมมันก็จะ skill รัวๆนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนี่ก็ชาร์จพลังไปก่อนนะครับผมไม่มีอะไรนะฮะโอเคซึ่ง turn หน้าอาจจะแรงแล้วทุกคนเราต้องรอดูนะครับผมว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างนะทุกคนนะเพราะว่าไม่อยากจะบอกบอยมั่วๆไงเพราะมันเป็นเซิร์ฟไต้หวันด้วยไงทุกคนเลยผมเคยเห็นพี่เจมส์นะครับผมช่องจานแจ้ของเขาอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผมเซอร์หลงคือแบบ skill รัวๆด้วยนะครับผมโอเคไหมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีเซอร์หลงนะครับผมในเซิร์ฟไต้หวันนะครับเพราะว่าไม่เคยสุ่มได้เลยนะครับผมโคตรเกลือเราจะรีวิวมากๆแต่ก็ไม่มีตัวโคตรจะเกลือนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ทำการรอไปกันก่อนนะครับแล้วก็จบเกมเอ้ายอมแพ้เฉยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมเซิร์หลงนะครับผมไม่ใช่เกินการรีวิวหรอกต้องบอกว่าพามาดู gameplay คร่าวๆแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็พามาดูวงแหวนคร่าวๆแล้วกันนะทุกคนนะโอเคไหมซึ่งการเล่น arena ปกติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้ครับผมแต่ต้องเล่นในศึกที่มาได้ skin นะครับผมไอเนี่ยจะมีคนเล่นเยอะมากๆนะครับผมแต่อันนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมไอฝั่งซ้ายเนี่ยแต่ฝั่งนี้จะมีคนเล่นเยอะมากๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเล่นเยอะนะครับหรือว่าตัวละครบางตัวจะโดนแบนก็ได้นะผมทำให้ตัวละครเซอร์หลงทำให้ติด meta เนาะ รวมถึงนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็สามารถเล่นใน PVE ได้เหมือนกันนะครับผมเอามาตีกระดูกวิญญาณนะครับผมก็ได้คะแนนดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ไปตีบอสกิลก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะหรือว่าไปลองกิลก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งส่วนตัวซับผมก็ควรหาอยู่แล้วทุกตัวละครนะครับผมเอามาเล่นนะแต่ถ้าบางคนอยากได้ถังเฉินมากๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าดองก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มาปั๊บนะครับถังเฉินก็จะมาต่อเลยนะครับผมซึ่งมันจะมีกิจกรรมปะปลายบ้างแหละแต่มันก็น่าจะไม่พอถังเฉินอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าตั๋วไม่พอก็แนะนำดองไปก็ได้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งคลิปอาจจะไวไปนิดนึงนะผมแล้วก็เจอกันใหม่ละกันนะทุกคนในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนิดเลยแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.